ค่ะหลวงปู่ค่ะเชิญค่ะ
ขี้ออกเลยครับ
ขี่ได้ดุนดึงดึงดึง
ขี่เลยครับ
มาเด็ดมาเนี่ย
ให้เด็ก
ท่านเด็ก
พวกพักลบโลก
ลบลบลบก่อน
เกมมาลองเด้อ เด็ดเข้ามาเนี่ย
ขี่ออกครับ จะจับมุมจับมุมก็จับคนละมุมดึงไปเลย
โอ้ย
เอ้ยมึงจะออกโทรทัศน์บ่มากกันสิออก
ก็ต้องดึงอันนั้นก็ดึงเช็ดลากแค่แผ่นพื้นไปเลย
เออหลักที่อื่นไปเลย
ดึงไปเลย
ต้องค่อยๆดึงนะคะ ตอนนี้นะคะแฟนรายการร้อยเอ็ดทีวีสัญจรนะคะกำลังชม
ดึงไปเลย
ภา
ผ้าผะเหวดโบราณ
พนะคะผ้าผะเหวดโบราณนะคะ พื้นนี้นะคะอยู่ที่วัด ศักดารามวัดป่าศักดารามนะคะ
วัดป่าศักดาราม
บ้านม่วงนะคะ
บ้านท่าม่วง
บ้านท่าม่วง
อำเภอเสลภูมิ
อำเภอเสลภูมิ
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ผ้าผะเหวดผืนนี้นะคะ เป็นผ้าผะเหวดโบราณด้วยนะคะ ผ้าผะเหวดโบราณอายุกว่า 400 ปีค่ะ ก็เรียกได้ว่าเปิดให้ดูเป็นครั้งแรกค่ะทาง ร้อยเอ็ดทีวีเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะ ไปกราบนมัสการนะคะ เรียนถามถึงความเป็นไปเป็นมาของ ผ้าผะเหวดโบราณผืนนี้นะคะ ความยาวประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ อายุ ก็ประมาณกว่า 400 ปีมาแล้วค่ะ
โอ้ยาวเติบอยู่นี่
ยาวครับ
โหยาวมากๆ
ยาวมาก
นี่ 400 กว่าปีเหรอคะ
400 กว่าปี
ดูสีนะคะ
โดย
ดูสี ได้มีการซ่อมใหม่ไหมคะ
ไม่ได้ซ่อมเลย
ไม่ได้ซ่อมเลยนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
ดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปเลยก็ดึงกองก็ไว้ขนาดนี้มันจุด
ดึงกองไปก็ได้ดึงพับเขาเลย
พับเขาก็เลยพับเลยก็ได้
ดึงพับเขาเลยเลย
ดึงพับเขามาพับใหญ่ๆมากก็ได้พับปึ๊บปึ๊บ
ยาวประมาณกี่เมตรคะหลวงปู่คะ เคยวัดไหมคะ
ไม่เคยได้วัดเลย
ไม่เคยได้วัดเลยนะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทีมงานจะพากันช่วยกันวัดนะคะ
เพราะดึงไปเลยดึง
ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่นำมาให้สื่อจังหวัดร้อยเอ็ดได้ชมกันนะคะ ใครมานะคะที่วัดป่าโสดาราม
ศักดาราม
ศักดาราม วัดป่าศักดา
วัดป่าศักดา
วัด
ราม
ราม
ป่า
ศักดาราม
ศักดารามนะคะ ขออภัยนะคะ
ผู้ใดเป็นคนวาดครับ
บ่ไม่รู้เลยบ่รู้จักมันหลายดึกดำปีจัก
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วหลวงปู่ได้มาอย่างไหนครับ
หลวงปู่ได้มาจากไหน
เอามันเป็นของชาวบ้านนี่เลยรักษา
อ๋อของชาวบ้าน
อ๋อของ
ไว้แม่มันไม่ได้ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่สมัยพ่อแม่สืบทอดมาตั้งหลายปี
สีสวยครับสีสวย
ค่ะภาพนี่สวยมาก
อันนั้นเขามาวิจัยหลายนั่นน่ะได้ผ่านมันมาเป็นผ่าจังไหน
นี่ต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญนะคะ
แต่ผู้เชี่ยวชาญก็มาดูบ่อยๆแล้วมาหลายแล้วไม่ใช่เขารู้เพราะเขารู้จักจังหวัดร้อยเอ็ดรู้จักว่าเราวัดเรามันมีผ้าโบราณนี่เขาก็มาดูหลายนั่นแล้ว
มาดูบ่อยๆ ค่ะ ค่ะ อื ม ก็มีแต่เฉพาะกลุ่มชาวบ้านชาวช่องจังหวัดชาวร้อยเอ็ดเขายังไม่รู้กันหรอกค่ะหลวงปู่ค่ะ
สวย
อุ้ยสวยมาก สวยจริงๆนะคะ
มันจะไม่เหมือนวัดอื่นนะผ้านี่มันเป็นผ้านี่ที่ถ้าเราม้วนเข้ามันจะเป็นนิดเดียวหนึ่งแต่ผ้าวัดอื่นมันจะใหญ่ม้วนใหญ่ผ้า
อืม บ่เราไปมัด
สวยงามมากๆเลยนะคะ
เนี่ยครับ หลวงปู่
อุ้ยอุ้ยเบาๆเบาค่ะเบาเบาเบาหยุดค่ะหยุดค่ะ
พอหยุดแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นะคะโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เป็นบุญนะคะขอโทษนะคะตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะคะเข้ามาร่วมชมด้วยนะคะเป็นความงามของผืนผ้าผะเหวดร้อยเอ็ดนะคะซึ่งเป็นผ้าโบราณนะคะ มากกว่า 400 ปีนะคะหลวงปู่เล่าให้ฟังว่า เป็นของชาวบ้านนี่แหละค่ะ ได้นำมานะคะแล้วก็ช่วยกันเก็บรักษา ถ้าหากใครอยากมาชมนะคะ มาชมได้เลยนะ เปิดหน่อย เปิดหน่อย สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงทางทีมช่างภาพนะคะทีมข่าวของเราจะเก็บภาพไปดูนะคะ
มีผู้รักผู้ใหญ่มากแต่เขาพูดที่เขารู้จักอะไรกันเอามา
พ่อเฮ็ดใส่กรอบไปบ่
บ่ได้ บ่เฮ็ดไว้มันสิสูญหายมีแต่รักษามันสิเลย
ค่ะหาไม่ได้อีกแล้วสีไม่ตกเลยนะคะ
เขามาวิจัยหลายแล้วพวกนักศึกษาก็มาวิจัยบ่หน่อยนี่ที่ มาดูว่ามาเขาจะตรวจดูนี่ตามจังหวัดต่างๆพื้นไหนมันจะมี อายุมาก เพื่อผู้ใดสิผู้ใดสิอยู่วัดใดสิมี อายุหลายกว่าเขามาหาสืบทุกๆวันนี่สู่พื้นนี้บ่ได้เลยพื้นนี้ถึงมื้อนี้อายุมากหลายกว่า
ค่ะ เก่าแก่ที่สุด
เขาแก่ที่สุดพื้นนี้
ในร้อยเอ็ดเหรอคะ
ในร้อยเอ็ดใน
เออผมว่ามันสีมันสิเป็นสีผมว่ามันสีน้ำ
มันจะเป็นสี
ของเคมีเลยครับมันจะเป็นสี
มันจะเป็นสี
ธรรมชาติสี
ธรรมชาติ
สีธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติ แบบเป็นสีไอ้
ครับ
ค่ะ
อันนี้ผ้านี่เขาจะว่ามันเป็นผ้ามาจากเมืองจีนสมัยก่อนเขาว่า
ค่ะ
เป็นผ้าที่นำเขามาจากเมืองจีนหรือผ้านี้ก็
ผ้าบางมากเลยนะคะ ผ้าบางแต่
กรอบ
มีความนิ่มเนาะ
นิ่ม
แต่วัดอื่นบ่มีซุมื้อบ่มีมันบ่เก่าคือพื้นนี้
ค่ะ
มีพื้นนี้เก่า
สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นบรรดา นะคะ ชาวบ้านนะคะเข้ามาร่วมชมนะคะหลวงปู่คะอยากจะให้ เล่าถึงความเป็นมาของวัดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็โบสถ์ที่กำลังบูรณะสร้างอยู่
ความเป็นมาของวัดนี้คือ บ้านท่าม่วงนี่ คือคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเป็นชุมชนที่โยกย้ายมาจาก นครเวียงจันทร์ แฝง
เจ้าค่ะ
ที่นครเวียงจันทร์บ้านนาพังสวนหม่อน
เจ้าค่ะ
ที่อพยพมาตั้งหมู่บ้านนี้แล้วก็
เจ้าค่ะ
คนที่นำพาลูกหลานมาคือยายบับกับตาสุด
เจ้าค่ะ
ที่นำลูกหลานมาพอดีอพยพมาก็มาตั้งบ้านอยู่ฝั่งทางนู้นฝั่งแม่น้ำชีฝั่งนู้นล่ะพอดีมัน ฝั่งทวัดบุรีพอดีมันโดนน้ำท่วมถูกน้ำท่วมเขาเลยโยกย้ายจากฝั่งทางนู้นมา พอมาตั้งทีแรกมันจะมีต้นมะม่วงใหญ่อยู่ฝั่งน้ำนะฝั่งริมน้ำเลยตั้งชื่อว่าบ้านท่าม่วง
เจ้าค่ะ
แล้วก็ พอมาตั้งแล้วก็ได้ตั้งนามสกุลตั้งชื่อสกุลขึ้นเป็นสุทธิประภา
อ๋
คือเอานามของตา
ต้นตระกูล
อ
ต้นตระกูลสุทธิประภามันจะเกิดอยู่ที่นี่
สุทธิประภาอยู่ที่นี่ อืม
แล้วก็พอดีน้ำท่วมเขาเลยโยกย้ายมาโยกย้ายฝั่งจากฝั่งโน้นมาตั้งฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้านท่าม่วงแต่ก่อนเขาเอิ้นบ้านเขาเรียกโนนตูม
อืม บ้านโน้นตูม
โนมตูนเรียกโนนตูมแล้วพอดีเขาจะมาตั้งคนเฒ่าคนแก่เขาจะมาตั้งเขาบอกว่าจะตั้งวัดก่อนถ้าตั้งวัดก่อนนี่เขามาดูสถานที่บ้านนี้มันจะเป็นรูปจระเข้เป็นรูปจระเข้ที่ตั้งวัดป่านั้นเป็นหัวจระเข้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เจ้าค่ะ
เขาคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าถ้ามาตั้งวัด จ้องมาตั้งที่มาตั้งที่หัวจระเข้ก่อน
ครับ
บ้านเมืองถึงจะอยู่เย็นเป็นสุขเขาเลยมาตั้งวัดนี้แหละตั้งแต่พ.ศ. 2110 มาตั้งวัดป่าศักดารามนี่2110แล้วก็พ.ศ. 2110 พ.ศ. 2112ไปตั้งวัดเหนือท่าม่วง วัดเหนือท่าม่วงก็มีโบสถ์เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นของกรมศิลป์แล้วเป็นของกรมศิลป์ก็มาขึ้นทะเบียนแล้ว
โบสถ์เก่าโบสถ์เก่า
โบสถ์เก่า
ครับ
2001 พ.ศ. 2110 พ.ศ. 2112 13มาตั้งวัดท่าอีก
ครับ
มันมี3วัดวัดนี้
มีสามวัด
มันมี 3 วัดในบ้านนี้
ในบ้านนี้ครับ
แล้วก็ผ้าผะเหวดนี่ก็ไม่รู้ที่มาก็ไม่รู้เขาจะเอามาจาก ตอน ยายบับกับตาสุดอพยพมาเขาจะนำมาจากเวียงจันทร์ก็ไม่รู้เพราะมันไม่ได้จารึกพศสร้าง
ไม่ ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกก็คนรุ่นหลังเขาก็มาเห็นเขามองเป็นของเก่าของ แก่ก็เลย ชาวบ้านก็เก็บอนุรักษ์กัน
เก็บอนุรักษ์กันไว้
ต่อมาแล้วก็พอมี
ครับ
บุญประจำปีเขาจึงจะเอามาขึงบุญเทศงานเทศมหาดูว่ามันเป็นผ้าที่เก่าแก่ที่สุดเป็นของประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนี่
อืม
คือที่มาของผ้า
ครับ พระเวท
ผะเหวดผืนนี้อ่ะ
ค่ะค่ะ
อืม ที่บุญพระเวทหรือพระพระเวทเนี่ยคือมาจากวัดนี้
ไม่มันจะอยู่วัดนู่นอ่ะเพราะว่า
อ๋อครับ
หลวงพ่อนี่ก็มีหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งให้เอามารักษาไว้ต่อ
อ๋อ
เพราะมันปกติแล้วก็ของเป็นของชาวบ้านนี่แหละ
ครับครับ
ก็เรียกมารักษาไว้ในเวลาญาติโยมหรืออะไรแต่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยให้ดูเพราะ มันขี้
เริ่มสึกเหรอ
ไม่กลัวสึกหรอครับถ้าไม่จะเป็นก็เอา
ครับ
ค่ะ
ถ้ามี คนที่สนใจมาดูมาท่องเที่ยวก็เอามาให้ดูได้
ค่ะ
ได้นี่
ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะแล้วก็กราบนมัสการหลวงพ่ออยากจะเรียนถามถึงโบสถ์นะคะองค์ฝั่งนู้นนะ
ครับ
โบสถ์ฝั่งนู้นหลวงพ่อไปจำลองมาจากวัดเชียงทองหลวงพระบาง
คะเรียกว่าเป็น วัด
หลวงพระบาง
วัดเชียงทองหลวงพ่อ
เชียงทองหลวงพระบาง
อ๋อ
อยู่ที่หลวงพระบาง
ที่หลวงพระบางก็จำลอง
อยู่ที่หลวงพระบาง
ประเทศลาว
มาก็เหมือนกับน่ะอยู่ประเทศลาวน่ะ
ครับ
อืมแต่ค่ะ
เป็น
ก็เหมือนอยู่ที่อุบลอุบลก็มีวัดแบบนี้ที่จำลอง
ค่ะ
เป็นศิลปะของ
งบประมาณการสร้างเท่าไหร่ครับหลวงพ่อ
ลาว ฮะ ก็หลวงพ่องบประมาณ13 ล้านแต่มันไปเยอะแล้วมันกว่าไปแล้วมันหลาย
13 ล้านกว่า
ค่ะ
อันนี้ยังไม่เสร็จเลย 13 ล้าน
แล้ว ยังไม่เสร็จ
คาดว่าจะแล้วเสร็จ
ก็คิดว่าจะทำให้เสร็จ6
ประมาณ
พ.ศ. 60ก็ คิดว่าจะ
สิ้ นปีนี้ภายใน
สิ้นปีก็กลัวจะไม่เสร็จหรอกเพราะมันกำลังตกแต่งความสวยงามอยู่
ปี 60 ค่ะตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะคะ
ก็ประมาณสัก
60
7 60 70นี่แหละ
นะคะ
จะ 60
แล้วช่างมาทำเนี่ยเป็นช่างที่ไหนครับ
ช่างที่ไหนคะ
ช่างมาทำนี่มันเป็นช่างมาจากฝั่งนู้นเลยแหละ
อ๋อฟังมาจากฝั่งลาว
แม่นใช่
ครับ อ๋อมาจาก
โอ้โหช่าง
เวียงจันทน์คือมาจากทางไหนครับปากเซ่บ้านเฮา
มาจาก จำปาสักก็มีแล้วก็ช่างที่ผสมกันกับช่าง
อ๋อจำปาสักปากเซ่ ครับ บ้านเฮา
ไทยบ้านเท่าก็มี
ครับ
อื
บ้านเท่าก็มีแล้วก็
ม
ครับ
ตัวหลังเขียวๆก็จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ย
พี่
จะเอาของเก่าของแก่ไป
นะคะ
เก็บพิพิธภัณฑ์เป็นศูนย์เรียนรู้อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้กำลัง
แล้วองค์พระธาตุพนมจำลองเนี่ยโดนไหมครับ
ท่าพนมจำลองหลวงพ่อสั่งพศ วางศิลาฤกษ์พศ2530
530 ครับ
30 530
เสร็จสาม
ครับ530อันนี้ก็ได้
มาเสร็จ35บอก
30 29 ปี
29 ปี
สามสามสามสี่สามห้าเสร็จสามสี่
ครับ
34 35นี่นะ
ครับสามสี่สามห้า
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็อยากให้หลวงปู่ค่ะบอกกับนักท่องเที่ยวที่ว่ามากราบนมัสการมาไหว้พระเดินทางมาจั่งใดแน่ค่ะมาวัดนี้
อ๋อถ้านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวมา ชมวัดป่าก็เดินทางมาออกจากร้อยเอ็ด เส้นร้อยเอ็ดพอดีมาถึงที่
ร้อยเอ็ดโพนทอง
สายพลทองร้อยเอ็ดทางเส้นพลทองร้อยเอ็ดมันมีทางเข้าสองทางทางหนึ่งก็พอไปถึงลำน้ำชีที่สะพานก็เลี้ยวขวา
ก่อน
มันจะมีที่บอกว่า อะไรเมยวดีรีสอร์ทนะบ้านพักแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาก็ตรงเข้ามาที่วัดป่าเลยแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ที่บ้านดงกลางใกล้ๆราชภัฏร้อยเอ็ด ก็เลี้ยวขวาเข้ามามันก็เข้ามาที่บ้านท่าม่วงก็ไม่ยาก
นะคะ จ้ะ
ทางดี
เส้นทางเข้ามาทางดี
ค่ะ
ลาดยางมาถึงวัดเลย
ยางดีนะครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้นะคะจะส่งท้ายนะคะให้กับแฟนรายการ ร้อยเอ็ดทีวีสัญจรนะคะ ถือว่าเป็นบุญนะคะของชาวจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็เป็นบุญของทางทีมข่าวร้อยเอ็ดทีวีนะคะ ที่วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางนะคะ มาร่วมชมความงามนะคะ ไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะได้มาพบผ้าผะเหวดผืนนี้นะคะ ที่มีอายุกว่า 400 ปีนะคะ สวยงามมากๆ สังเกตว่าไม่มีการ ทำใหม่หรือว่าแต้มสีใหม่ สีที่ใช้เป็นสีธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ ใครไปใครมาตอนนี้นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีเรื่องราวใหม่ๆ และจุดน่าสนใจนะคะ ที่หลายคนน่าจะติดตามนะคะกับวัดนะคะ ถ้าหากใครอยากมาก็ตามที่หลวงปู่นะคะ ได้เรียนให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ความยาวของผ้าผืนนี้ยังไม่ได้มีการวัด ว่ายาวเท่าไหร่ นะคะ ตอนนี้ก็หลวงปู่กำลังม้วนเก็บนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวจะเก็บภาพไปฝากกันนะคะ สวัสดีค่ะ